อาราเต้คันเทเบเล่สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมา journal ของกินกันค่ะ <laughs> เธอแค่ฉันเห็นฉันก็มีความสุขแล้วอะแบบโอ้โอ้โอ้ทั้งหมดนี้นะคะมาจากร้าน Eat Me More เป็นของเพื่อนหวานค่ะ ปิ่มเนี่ยเป็นเชฟตัวเล็กๆเขาตัวตะมุตะมีมากอะแล้วเขาก็มีสอนจริงจังเลยแบบมีเป็นคลาสอะไรของเขาเลยนะคะอาจจะเห็นเวลาปิ่มเคลื่อนไหวในเพจอะค่ะก็จะเป็นคลาสที่เขาสอนทำเบเกอรี่นะไม่ค่อยจะเห็นเพื่อนบอกว่าสั่งได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพอเพื่อนเราเปิดว่าอนุญาตให้มีการซื้อแล้วน้ำหวานก็แบบไม่ได้การแล้วข้าพเจ้าต้องได้อะแล้วก็ท่าดาวูบามากค่ะแล้วก็คือเพื่อนอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะสั่งมาส่งพิษโลกน้ำหวานเพิ่งรู้ว่าไปรษณีย์เขามีส่งแบบของเย็นด้วยอะค่ะเขาจะเป็นกระเป๋าเงินเงินมาเลยนะแบบเย็นๆมาเลยอะแล้วเนี่ยคือคุณเห็นมันเป็นไอน้ำนี่คือน้ำหวานแกะกล่องแล้วก็เอามาตั้งเลยนะคะมีอันนี้ที่จะระบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะมีรอยเลอะมะพร้าวครีมสดซึ่งอันนี้ของคุณแม่น้ำหวานอันนี้สิ Coffee Caramel เม็ดแมคคาเดเมียและอันนี้คือไฮไลท์มากเป็น dark chocolate แล้วก็เป็นชีส dark chocolate ชีส oh my goodness ต้องกินหรอป้าราคานะคะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบค่ะแต่คราวนี้ถ้ามันส่งเป็นเย็นๆของไปรษณีย์มีค่าส่งที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทก่อนที่จะทำการรับประทานคือตั้งกล้องด้วยความแบบมั่นหน้าว่าของต้องอร่อยแน่คือเรารู้ taste การกินของเขาดีอะฉะนั้นขนมของเขาต้องอร่อยแน่ๆแต่เราเก็บสติกเกอร์ของเขาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการทำ scrapbooking ของน้ำหวานเดี๋ยวค่อยทำมาปิ๋มน้ำหวานจะกินละนะถ้ากินอย่างมีอารยะก็คือต้องตัดแบบนี้คือช้อนเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวนะน้ำหวานต้องแบบพยายามทำเป็น portion ก่อนตรงนี้ตรงนี้ไม่งั้นฉันจะซัดโฮกไปเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยวน้ำหวานเอานี้ก่อนเอาล่ะมีครีมมีเม็ดมีเค้กลองชิมอืมหอมมากมะคาเดเมียหอมมากคาราเมลดีมากเนื้อเค้กไม่หวานเกินไปครีมอร่อยมันหอมๆแบบกลิ่นคั่วอะไรบางอย่างขึ้นมาค่ะเฮ้ยดีอ่ะดีมากอ่ะแล้วไงล่ะน้ำหวานเมื่อเช้าไม่ออกกำลังกายด้วย <laughs> อืมดีอร่อยอร่อยไม่หวานเกินไปดีดีนี่ปิดก่อนเดี๋ยวไม่งั้นไปเรื่อยๆแน่เลยเราสั่งนี้มาสองอันอีกอันนึงให้นักเรียนเพราะว่า <coughs> น้ำหวานสอนเปียโนก็จริงแต่น้ำหวานก็มีการติวอังกฤษให้นักเรียนด้วยนิดหน่อยนะคะเด็กนักเรียนก็จะสอบตัวทีแกตแล้วเขาก็ได้คะแนน <coughs> เก้าสิบแปดเต็มร้อยภาษาอังกฤษอ้าเราก็เลยซื้อสองอันนี้ฉลองให้นางมาที่อันที่สองโอ้ยอันนี้นะคะเช่นเดียวกัน Oh my lord เดี๋ยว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 ข้าพเจ้าจะเก็บอันนี้ไว้อะ อ่ะ แล้วเราก็เก็บใน stickers book ของเรานะคะปาปาดีดาปาจูวิจูปั๊บ สมุดสะสมสติกเกอร์นี่มันสำคัญสำหรับน้ำหวานมากค่ะ เวลาไปแกะเกิดอะไรก็ได้มาแปะๆไว้ในนี้ก่อน มารีวิวกัน ปิ่มตั้งชื่อว่าเค้ก dark chocolate เข้มข้นเชดดาร์ชีสอ่ะ ดูกันอีกที ตัวนี้ละค่ะเป็นสาเหตุที่ให้น้ำหวานต้องสั่งเพื่อนเราซะหน่อยเลยอึดเราก็ทำตัวอย่างไร้อารยะต่อนะคะ ใช้ช้อนตักกินไปเลย เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอคลิปนี้ออกมามาก็จะบ่นว่าน้ำหวานไม่ยอมตัดเป็นชิ้นๆ ดูความช็อกโกแลตนั่นสิช็อกโกแลตหน้านิ่มๆมั้ง หนาขนาดนี้ และข้างบนก็เป็นกรุบกรอบและชีสชิม อืม อร่อย หอมจังเลยอ่ะ หอมเลยอ่ะ มันมีหอมแบบ fruity หน่อยๆติดเข้ามาในจมูกอ่ะ ทำไมมันแบบมันมัน beyond ความขมอะค่ะโอ้ยดูช็อกโกแลตนั่นสิ oh my oh my อืมอืมดีมากอะตรงหน้ามันแบบคล้ายๆช็อกโกแลตหน้านิ่ม แต่ว่ามันข้นกว่านั้นนะคะ แล้วความกรุบๆข้างบนมันเพิ่ม texture แล้วพอมันตัดด้วยกลิ่นของชีสมันเลยแบบโอ้ยดีอะ <laughs> เอ๊ะใครนะบอกว่าจะกินแค่นี้พอ เราเราแบบรัดรัดคออีกนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> เนี่ยดูดี มันแบบ sponge มีเหมือนมีไส้ sponge แล้วก็เป็นหน้ามัน โอ้ดีมาก ปิ่มรักเธอ น้ำหวานต้องรีบเก็บก่อนที่น้ำหวานจะบริโภคเกินโควต้านะคะ ส่วนนี้น้ำหวานจะไม่ชิมนะ น้ำหวานให้แบ่งให้หม่าม้า แต่น้ำหวานค่อนข้างมั่นใจว่าต้องหอมมากๆ เธอดูความหน้ามะพร้าวนี้สิ แล้วคือจากคุณภาพสองตัวเนี้ยไม่หวานดีดีดีมากไปทำ journal กัน
เอาละค่ะ เราก็มีภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพของน้องเค้กทั้งสามแบบนั้น ทั้งๆที่น้ำหวานยังไม่ได้ตัดคลิปนี้ลง แต่ก็คืออันนี้แซงแล้วล่ะ
ก็เริ่มจากการแปะภาพที่น้ำหวานพิมพ์ออกมานะคะ อันนี้จะเป็นจุดเด่นของหน้านี้เลยค่ะ จากนั้นน้ำหวานก็สร้างกรอบนะคะ โดยที่กรอบเนี่ยน้ำหวานเลียนแบบจากวาชิเทปที่น้ำหวานชอบมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นตารางสีฟ้า แล้วก็จะมีสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเขียวแทรกมาด้วย คราวนี้ตอนแรกน้ำหวานก็กะจะตี tiles ให้มันเยอะๆค่ะ แต่กลัวว่าถ้า tiles มันเยอะเกินไป มันจะทำให้ลายตานะคะ เพราะว่าหน้าเนี้ย plan แล้วว่ามีของให้แปะเยอะมากแน่ๆ เพราะ banner ของเค้กที่น้ำหวานแกะมาสองอันนะมันก็สวยมากเลยเนาะ เริ่มจากการแปะโลโก้ของร้านนะคะ คืออันเนี้ยที่เป็นเชฟคนเนี้ยเป็นหน้าเพื่อนน้ำหวานด้วย จากนั้นนะคะน้ำหวานก็ตัดฉลากของตัวมัคคาเดเมียนะคะ มันจะมีทั้งสติกเกอร์มีทั้งชื่อของเค้ก แล้วมันแบบโอ้โหน่ารักทุกอัน นอกจากรูปวาดที่เป็นมัคคาเดเมียเค้กแล้วอะค่ะ ก็จะมีเหมือนเป็น doodle เล็กๆน้อยๆนะน้ำหวานก็ตัดมานิดนึงมาแปะ พอแปะส่วนที่เป็นรูปภาพแล้วก็ฉลากแล้วอะค่ะ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือค่อนข้างน้อยนะคะน้ำหวานก็เลยถมส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนั้นนะคะด้วยสีเหลืองจากนั้นก็เอาสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ มาเขียนเป็นชื่อเค้กแล้วเราก็จะเขียนความรู้สึกแล้วก็แบบความแบบอร่อยแสงพุ่งของเรานะคะ ตัวปากกาที่มันใช้รอบนี้นะเป็น Tombow ฟุเดโนสุเกะนะคะน้ำหวานทำรีวิวเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ แอบพูดถึงปากกาตัวนี้นิดนึง เฮ้ยมันสุดยอดมากเลยนะ เป็นปากกาหัว brush แต่น้ำหวานสามารถเอามาเขียนบันทึกเหมือนพวกปากกาธรรมดาได้เลยอะกลับมาส่วนที่เป็นโลโก้นะคะ มันมีสีขาวค่อนข้างเยอะนะน้ำหวานก็เลยแปะสติกเกอร์ลงไปนะคะพอแปะด้านหนึ่งแล้วด้านหนึ่งมันก็จะแบบว่ายัดเข้าไปได้อีกอะถมต่อนะคะคอนเซปต์หน้านี้คือแพ็คค่ะ คืออยากให้มันแน่นที่สุดนะคะฉะนั้นน้ำหวานก็เลยพยายามจดพยายามเขียน doodles ให้ทุกช่องว่างมาถูกถมไปให้เต็มค่ะ จนมันก็ไม่สามารถจะเต็มไปกว่านี้ได้แล้วนะคะ เพื่อนน้ำหวานเขาบอกว่าตอนนี้ขนมของเขาเป็น made to order นะคะ ถ้าใครสนใจจะสั่งน้ำหวานจะลง ไลน์ My Shop เอาไว้ให้นะคะ ตรงที่ description box เลยค่ะมาคาเดเมียดีมากจริงๆ